ค่ะ ชื่อรัตนาศิริกุลนะคะ มาจากบริษัท Work Living ค่ะ ก็ เดิมทำเองตอนอย่างเช่นพวก Facebook แล้วก็เพิ่งมาเปิด LINE Official Account ค่ะก็คือทำเองแล้วก็พบว่ามันใช้เวลาเยอะมาก แล้วก็เทคนิคอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยรู้ก็คือทำไปแบบ เรียนรู้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วใช้ Line Ad มาก่อน ใช้ Line Ad มาก่อน แล้วก็เพิ่งมาเปลี่ยนเป็น Line Official Account ไม่นานนี้ค่ะ ก็ได้เรียนรู้ฟังก์ชันใหม่ๆของ Line OA คือได้มีพวก rich message พวก อะไรนะ card message ที่มันสามารถจะนำเสนอพวกแคตตาล็อกสินค้าเราจากเว็บได้เลย คือเหมือนเรียนรู้ฟังก์ชันใหม่ๆที่มันเพิ่มเติมจากเดิมอีกเยอะเลยอะค่ะ ดีดีค่ะ เรียนแบบคือเป็นกันเองแล้วก็ คุณลี่ให้คำแนะนำกัน one on one ทุกคนติดปัญหาตรงไหนก็ถามได้คุยได้เลยก็คือ on hand เลยอะก็คือสงสัยตรงไหนทดลองทำแล้วติดก็สามารถถามได้ทันที ก็ใครสนใจการตลาดออนไลน์แบบที่ไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็คือเข้าใจง่ายก็คือขอแนะนำเลยค่ะ คือที่นี่สอนดี โอเค